โยเดวซ่าสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Abandon Ship นะท่านผู้ชมนะ มันเป็นเกมแนวแบบว่าเกมแนวมือถือที่แบบเอ่อเหมือน Sea of Thieves นะครับบนคอมพิวเตอร์นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะมีแบบว่าอ่าขี่เรือไปตามมหาสมุทรต่างๆนะท่านผู้ชมอาจที่จะได้ต่อสู้กับพวกโจรสลัดแล้วก็กองทัพเรือแล้วก็พวกเอ่อสัตว์ลึกลับใต้น้ำด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับมาวันนี้เราจะไปเล่นกันเลย let's go ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว เกมนี้มันเป็นเกมออนไลน์บวกออฟไลน์นะท่านผู้ชมใช้เน็ตแล้วก็ไม่ใช้เน็ตสามารถเล่นด้วยกันได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเล่นออนไลน์ก็สามารถที่จะต้องต่อเน็ตเหมือนกันนะครับเพื่อไปเล่นกับคนอื่นนะอันนี้ก็จะมี story ของมันบอกไว้อยู่นะครับ เมื่อเปิดมาเกมแรกนะท่านผู้ชมมันจะให้เลือกลูกเรือประมาณสี่คนนะครับสามคนสิคนหลักก็จะมี เซเวตวันนะท่านผู้ชมนะแล้วก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับมีต้นหนนะท่านผู้ชม มี คนซ่อมเรือนะครับมี นักรบนะฮะท่านผู้ชมนะเซรอนนะครับแล้วก็มีหมอนะครับแล้วก็มี นักทอดสมอเรือนะครับท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเลือกต้นหนก่อนคนหนึ่งแล้วก็เลือกนักรบนะครับแล้วก็เลือกอ่าหมอหนึ่งคนนะท่านผู้ชม ก็ตึงเหมือนการจัด perk อะคนดูนะ let's go let's go let's go นี่เปิดมาตอนแรกนะครับเราก็อยู่ที่ท่าเรือที่ไหนสักแห่งนะครับมันก็จะมี quest อยู่มุมบนขวามือนะครับมันจะเขียนบอกว่าเอ่อ move the camera around นะท่านผู้ชมนะคือแบบว่าเอ่อเลื่อนจอนะครับแล้วก็มีการซูมนะเห็นไหมนี่เขาจะบอกเขียนบอกไว้อยู่นะครับ มานะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะเอ่อมันบอกว่าให้เรา select crew นะท่านผู้ชมนะก็คือกดติ๊กไปเลือกเอ่อ พลเรือนเรานะครับ แล้วก็ move crew ก็คือ ลากเข้ามาบนเรือนะท่านผู้ชมนะนี่โคตรตึง อันนี้ก็เขียนว่า board the ship นะครับก็คือให้พาทุกคนขึ้นเรือนะฮะ พาทุกคนในบอร์ดนะครับขึ้นเรือเลยนะฮะนี่ โคตรตึงโคตรตึง จากนั้นนะฮะมันจะเขียนรับ the post นะฮะท่านผู้ชมนะก็คือตัดเชือกออกนะครับ นี่ รับ the ropes ไม่ใช่ the post นะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็มันจะให้ไปติ๊กตัวละครนะครับเพื่อที่จะไปควบคุมเรือนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาต้นหนไปควบคุมเรือนะครับ ไม่คุมคนเดียวพอทำไมมันไปสองคนละเฮ้ย ไป let's go <laughs> ต้นหนไม่ได้คุมเรือ มานะฮะท่านผู้ชมนะนี่ก็เป็นอีเวนต์ของมันนะครับ อันนี้เราก็เล่นตอนแรกมันทำตาม quest ไปก่อนนะครับเขาก็จะบอกให้เราทำนู่นทำนี่นะครับต่างๆนะ นี่เราก็โดนโจมตีนะ ไม่รู้จากเรือไหน เฮ้ยตายแล้วหนึ่ง กองเรือละตายหนึ่งคน ไปดึงเพื่อนหน่อยครับ เออ รักษาเพื่อนนะ นี่ทำการรักษาเพื่อนนะ เพื่อนเราเอ่อเกิดความเสียหายนะครับ เดี๋ยวเราต้นหนมาคุมเรือ แล้วก็เอาเอ่อหมอมาซ่อมนะฮะ คือในเรือเนี่ยมันก็จะมีหลายภาคส่วนนะครับ มีต้องต้องมีคนคุมเรือหนึ่งคน คนใช้ปืนนะครับ แล้วก็คนซ่อมเรือนะฮะ หลักๆก็จะประมาณนี้เหมือน Sea of Thieves เลยนะครับ ต้องเอ่อใช้ความสามัคคีหน่อยนะฮะ เล่นออนไลน์ก็น่าจะน่าจะแบ่งคนนะครับ หรืออาจจะแบบแยกเป็นคนละเรือไปเลยนะฮะ นี่เราก็จะเอาต้นหนนะครับมามา healing นะครับ เพราะว่าต้นหนเลือดเราลดนะฮะ นี่เห็นไหมคือติ๊กบางตัวนะ เลือดเขาจะมีแถบลดอยู่สีเขียวอะไรเงี้ย ก็มา heal นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจุด heal เลือดนะฮะ แต่ละตัวนะครับ take cover นะฮะ ให้ป้องกันนะครับ ป้องกันเอาไว้นะ นี่มันก็จะมีรอยรั่วของเรือนะ มาเราก็จะเอาคนมามาซ่อมนะครับ แต่ละคนมาซ่อมนะ เอาคนมาซ่อมเพิ่มสักหน่อย ติ๊กติ๊กที่รูป ติ๊กที่ตัวคนเลยก็ได้นะครับเป็นการ repair นะฮะ อันนี้มันเราโดนยิงจนจนเรือเรามันมีปัญหานะครับ เรือเรามัน crack นะฮะ นี่แล้วก็ไปปล่อยน้ำนะครับ เรือเรามันรั่วนะฮะท่านผู้ชม ติ๊กตัวไปปล่อยน้ำเลย ว้าวคนละตรึงคนละตรึง นี่นะฮะ จากนั้นก็จะเป็นการแบบว่าต่อสู้แล้วนะครับ ไม่รู้เราโดนยิงจากไหนนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ไฟไหม้นะครับ ในกรณีที่เรือเราไฟไหม้นะ มันก็จะสอนเราวิธีดับเพลิงก็คือ เอาเอาตัวนะครับ ไปดับนะครับ ติ๊กตัวไหนก็ได้นะครับ ไปตามจุดนั้นนะฮะท่านผู้ชม โอเค เรียบร้อยนะฮะ นี่ ต่อไปมันก็จะเขียนคำว่า leave combat นะครับ ก็คือออกจากการต่อสู้นะฮะ เราต้องพาเรือเราออกจากการต่อสู้นะครับ ก็กดติ๊กออกได้เลยนะ อันนี้ภาพสวยมากนะครับ อันนี้เกมมือถือนะคนดูนะ นี่ แล้วก็ติ๊กออกจากการต่อสู้วงต่อสู้เมื่อกี้นี้นะครับ นี่มาแวะเก็บของเก็บของนะครับ เปิด map นะครับ ฝั่งซ้ายมือเห็นไหม อันนี้เป็น map ใหญ่นะครับ แล้วก็มันจะให้เราไปออกออกจากสถานที่นี้นะฮะ เป็นทางออกกดรูปโลกนะครับ ฝั่งซ้ายมือ มาแล้วเราต้องเดินเรือไปนะครับ นี่มาจุดนี้นะฮะ โอเค นี่เราจะเจอเรือพิฆาตประจันบานนะครับของฝั่งศัตรูนะฮะน่าจะเป็นพวกกองทัพเรืออังกฤษนะครับคือสมัยนั้นในกองทัพเรืออังกฤษกับฝรั่งเศสนี่ บินแบบเที่ยวไปทั่วโลกนะครับเป็นกองทัพเรือที่แกร่งมาก นะ โอเคนะครับตอนนี้มันให้เราเอ่อเอาตัวละครเราไปที่ ปืนยิงนะครับปืนยิง นี่มันก็จะมีอ่า weapon icon status นะครับว่ายิงขนาดไหนถึงจะแรงนะครับมันจะมีให้เลือกนะครับท่านผู้ชมนี่ แม้มันจะวนไปถึงหลอดมันนะครับแล้วถึงจะยิงได้นะฮะท่านผู้ชม จากนั้นเราก็กดนะครับกดยิงนะ กดหนึ่งครั้งนะครับอย่างนี้สีเหลืองอย่างนี้มันคือสีเหลืองก็ได้นะครับแล้วก็ drag นะฮะก็คือเลื่อนนะครับเลื่อนขึ้นไปนะครับแล้วก็กดเลือกเป้าหมาย นี่เป็นไงโดนยิงไปหนึ่งดอก กดตรึงกดตรึงกด double click นะครับสองครั้งเพื่อยิง auto นะครับเห็นไหม Aim mode นะครับต่อไปก็จะเป็น aim mode การเล็งนะครับนี่เราเล็งแล้ว ฝั่งขวานี่เล็งแล้วก็เลือกที่จะยิงได้นะครับ Pick up weapon นะฮะท่านผู้ชมนะกดเลือก กระสุนของเรานะครับแล้วก็ยิงได้เลย กดออกนะฮะเห็นไหมกดรูปเรือเนี่ยเพื่อออกในการยิงอันนี้เราเล็งแล้ว นี่ยิงเข้าจุดพอดีนะครับ อันนี้เป็นการหยุดเกมนะครับ pause เกม นี่แล้วก็มีไอคอนต่างๆนะครับ top view เฮ้เฮ้ boy นะครับต่อไปนะฮะท่านผู้ชมนะมันก็จะบอกว่าอ่า tap any button fire นะครับท่านผู้ชมนะคือให้เลือกดูนะครับว่าเราจะโจมตีส่วนไหนของเรือศัตรูนะฮะ <laughs> ผิดคนแล้วเล่นผิดคนแล้วในหนุ่มนะ turn off ครับมา บอกเลย active พออันนี้อันนี้มันกำลังสอนเราอยู่นะครับ <laughs> บอกเลยว่า step การขับเรือของพีซเนี่ยแต่พีซเนี่ยขับมาหลายปีนะครับท่านผู้ชมนะไม่ได้ขับเรือนะครับขับมอไซค์ <laughs> อ่าท่านผู้ชมนะติ๊กเลือกนะครับมันจะมีบอกอยู่นะฮะท่านผู้ชมนะนี่สวิตช์กันนะครับ เอ่อเอาตัวมาลงสิไหนดูดิเราเอาตัวมาลงยังเลือกมาสักหนึ่งคนครับใครว่างๆมาพ่อหนุ่ม โอ้โห นี่เป็นการติ๊กเลือกนะครับ เดี๋ยวซูมดูดิทำไมมัน มันไม่ไปวะ <laughs> อ่าตัวหนึ่ง จึ๊บอ่าเลือกมาแล้วหนึ่งตัวนะฮะนี่ reload reload boy <laughs> คืออย่างนี้นะครับถ้าเราเอ่อเอาตัวเข้าเยอะนะฮะท่านผู้ชมนะมันก็ทำให้แบบว่า reload ได้ไวขึ้นนะครับ นี่แล้วก็ติ๊กเลือกนะครับแล้วก็ ลิงนะครับลากนะลากไปใส่ตรงนี้เลยนี่จึ๊บ นี่ลากนะใส่ เอาลากแล้วมันไม่ไปวะเฮ้ยหนุ่มเอ้ย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว อ่ากดติ๊กนะครับขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วก็ไปเลือกที่ฝั่งซ้ายมือนะครับนี่เห็นไหมมันจะบอกอยู่นะครับ ติ๊กปุ๊บแล้วก็ดันเรือเข้าไปนะครับต้นหุ่นกูมา <laughs> ต้นหุ่นไปขับเรือถวา <laughs> เออเอาคนมา ตรงนี้นะครับป้อมปืนป้อมปืนนี่เป็นไงล่ะคนดูใส่เลยครับกด double click นะครับให้มันยิงรัวให้มันยิง auto นะมันจะเป็นรูปลูกศรเฮ้ยโคตรตึง นะกดเลือกตรงนี้ เฮ้ยเรือเราเข้ามาใกล้แล้วนะทนดูนะอืมไปใกล้ๆกว่านั้นได้ไหมกดติ๊กล่างนะครับตรงติ๊กล่างนะฝั่งซ้ายมือเห็นไหมเห็นไหมไอตัวนี้นะครับแล้วก็ยิงเลยครับนี่เป็นไงล่ะ <laughs> ยิงชิวยิงไม่ใช่ยิงชิวยิงเชนจะยิงเกาะทำไม เอาครับต้นหนเราถึงเวลาลุยเอาเราไปต่อ <laughs> เอาต้นหนมายิงปืนแม่งเลยไอ้เหี้ยปล่อยเรือกูบินไอ้ลอยไป <laughs> มา อย่าไปกดติ๊กเดี๋ยวติ๊กนะครับคนดูนะ นี่กดยิง chain double ติ๊กไว้นี่มันจะเป็นแบบว่าเออเขาเรียกว่ายิงแบบ auto auto นี่แล้วก็กดเลือกนะครับแล้วก็เลือกพื้นที่นะกดค้างลากไปเลยนะจ๊ะ aim จ้า aim ก็คือเล็งไงแหละคนดูนะ เอาเราแกมาอยู่ตรงนี้ทำไมเราฉันเลือกมาตรงนี้ <laughs> งง เออ อันนี้ก็เลือกพื้นที่เหมือนเดิมครับ นี่เห็นไหมกดลากนะเมื่อกี้นี้เรากดลากกดติ๊กที่อันนี้ก่อนนะมันเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยมันคือการเลือกนะครับ แล้วก็เลือกแล้วก็ลากที่จะยิงมันนะครับนี่ ยิงตรงไหนนี่เล็งไปตรงนู้นยิงไปได้หนุ่มเอ้ย จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบจ้า นี่ยิงรัวๆยิงรัวๆ อันนี้มันบอกว่าอ่า ชากี้เอ checking นะฮะ checking นะครับมาคุมเรือสักคนหนึ่ง เดี๋ยวเรือ รุดลอยไปชนเกาะพังไททานิกอีก ไปเลยหนุ่มๆ ขยับเรือเข้าไปใกล้ๆกว่าเดิมครับทีนี้ นะครับเรืออยู่มันครับเรืออยู่คนดูมันใกล้แล้วมันใกล้แล้วมันกำลังไหลไปหลังกำลังไหลไป โอเคก็ตึงก็ตึงคุมเรือคุมเรือให้อยู่ในระดับเดียวกัน นี่ก็เป็นการเอ่อกดเรือเข้าไปประชิดนะฮะ อืมยิงแบบว่าประชิดยิงประชิด ประชิดนะไม่ใช่ประยุทธ์เฮ้ย <laughs> อ่าโอเคนะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นการโจมตีศัตรูนะครับระยะใกล้นะฮะเอาแบบเรือพังนะครับเออมันทอดสมอมันทอดสมอคนดูมันไม่ใช่ทอดสมอมันดึงสมอขึ้นมันจะหนีมันจะหนีมันต้องหนีครับหนุ่มโดนแน่บอกด้วยหืม ยิงดิยิงดิ ทำไมฝั่งเรามันไม่ยิงวะ นี่เป็นไง <laughs> โอ้ยมันมึงตายค่ะโอ้โหแม่งยิงระยะประชิดอย่างนี้ก็แตกดิครับ ยิงแบบเอ่อลูกปลายนะครับกระสุนลูกปลายนะมันจะกระจายนะครับ ลิงลิงลิงก่อนเลย ยิงไปสี่หนุ่ม เออเฮ้ยเอาดิ ซ่อมไม่ทันนะซ่อมไม่ทันนะงานนี่ปั๊มมอเตอร์ครับเฮ้ยเอาเรือเราแม่งจะจม ไปปั๊ม เย้เฮ้บอย นี่เราก็จมกองเรือไม่ใช่เรียกว่ากองเรือเลยเรือใครก็ไม่รู้นะครับอาจจะเป็นเรือประมงก็ได้ที่ยิงปืนเป็นนะ <laughs> คนดูนะ มันจมไปแล้วเรือหนึ่งนะครับไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอก เฮ้เฮ้บอยนี่นะฮะท่านผู้ชมนะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Abandon Ship of เอ่อ Abandon Ship นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนว Sea of Thieves นะครับก็ผ่านการควบคุมผ่านเรานะครับก็จะเป็นมุมมองแบบ Top View เลยนะฮะอันนี้ก็เป็น Leave Combat นะครับแบบออกจากการต่อสู้นะเพราะว่าเรากระทืบเขาไปเรียบร้อยนะนี่เป็นโลกต่างๆที่เราต้องไปนะครับมีเป็น The Great Falcon นี่เป็นแบบทวีปต่างๆนะท่านผู้ชมนะ น่านน้ำต่างๆนะครับก็ฝากด้วยกันนะสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับในเจ้าตัวเกมอ่า Abandon Ship นะฮะท่านผู้ชมนะมีให้โหลดเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะอีกหนึ่งเกมก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะสำหรับวันนี้BIGCOKEตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าอาจุกรูบอย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว